สวัสดีครับทุกคนอ่ะนะครับผมวันนี้ก็จะมาแบบ Snow Globe นะครับผมแบบมีหิมะหิมะนะ เข้าเทศกาลนะทุกคน Merry Christmas and Happy New Year รวมถึง Bless you ด้วยนะครับผม ส่วนเทศกาล You เนี่ย เดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปหน้านะครับผม วันนี้มา Merry Christmas and Happy New Year นะครับผมล่วงหน้าทุกคน Happy New Year ล่วงหน้านะ อะไรอย่างนี้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผมรวมไปถึงช่วง Review Series Movie ทุกคน อันนี้เป็นแบบว่า Special Movie เลยนะผมที่แบบของทางแบบว่าดิสนีย์เขาทำขึ้นมานะทุกคนเป็น Guardian of the Galaxy นะครับผม Special แบบคริสต์มาสนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะ แบบเป็นตัวอย่างนะทุกคนนะอ่ะดูกันเลยครับ
I just saw on the calendar that right now on Earth, it's almost Christmas time.
We don't have time for trivialities like Christmas.
But Peter's so sad about Gamora being gone. Maybe if we go to Earth for a really wonderful Christmas gift, it would make him happy. Something special he will never forget.
What about someone special?
We're looking for the legendary Kevin Bacon.
We're looking for the legendary Kevin Bacon.
I just said that, Drax.
But your voice is small and mousy. I think maybe he didn't hear you. Yeah! You're coming with us as a Christmas present. I'm Groot.
ทุกคนสนุกดูแบบน่าสนุกเนอะผมก็เดี๋ยวค่อยดูกันแหละเออของผมก็เดี๋ยวจะค่อยดูเหมือนกันเออแบบว่ามันดูน่าสนุกมากเลยทุกคนมันดูแบบอ๋อมันจะต้องเติมเต็มอิ่มใจแน่นอนเพราะว่ามันเป็นทางถนัดของดิสนีย์เขาอยู่แล้วนะทุกคนนะที่แบบเนาะทำเกี่ยวกับแบบ Family ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยหรือเทศกาลต่างๆนะทุกคนใช่ไหมเออเป็นทางถนัดของดิสนีย์เขาอยู่แล้วแบบทำแบบ หนังหรือซีรีส์อบอบอบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่าแบบเป็น inspiration อะไรต่างๆนะ ประมาณนั้นทุกคนก็อย่าลืมไปดูนะทุกคนนะ อันนี้ก็แบบรีบมาเลยแบบอืมมา Merry Christmas and Happy New Year ทุกคนไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะทุกคนก็ไปดูหนังเรื่องนี้กันนะ กับ Guardian of the Galaxy Special นะครับผม แล้วก็รวมไปถึง ใครคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนา ทุกเรื่องเลย และใครยิ่งร่ำรวยก็ขอให้ร่ำรวยมากๆขึ้นไป ใครที่รวยน้อยลงมาหน่อยก็ขอให้รวยมากขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน ใครคิดหวังจะประสบความสำเร็จก็ขอให้ประสบความสำเร็จดังใจหวังทุกเรื่องเลยทีเดียว blessed be ทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะทุกคน ยังไงก็ยังต้องดูแลต่อไปเนอะเพราะหลังจากนี้ก็คงอาจจะมีโรคอะไรมาเยอะแยะเลยทีเดียวนะ เพราะโลกมันร้อนเนอะเพราะน้ำแข็งละลายมันก็จะมีอืมออกมาเยอะแยะรวมถึงมนุษย์ก็อาจจะมีการทดลองกันหรืออะไรต่างๆนานาด้วย เพราะฉะนั้นก็ take care นะทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผมกินวิตามินเยอะๆและวิตามินซีจำเป็นมากๆต่อร่างกายเราไม่ได้มาขายของนะทุกคน มาแนะนำเฉยๆว่ามันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนั้นแหละ ก็ Merry Christmas and Happy New Year and blessed you นะครับผมทุกคน เย้ แล้วไงก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนรักทุกคนนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามกันมาตั้งแต่บางคนก็แรกๆเลยทีเดียวจนถึงปัจจุบันแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนผู้ติดตามใหม่ๆที่มาติดตามกันและชอบผลงานของ ผมแล้วก็การรีวิวของผมนะครับผม เดี๋ยวก็ไม่แน่ว่าจะทำ คลิปแยกเป็นเกี่ยวกับแบบ อวยพรปีใหม่โดยเฉพาะเลยทุกคนอันนี้แบบมาอวยพรล่วงหน้านิดนึงนะทุกคนนะในแบบคริสต์มาสนี้นะทุกคนรักทุกคนครับผม Merry Christmas Happy New Year ทุกคน